ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงเรียนแล้วนะคะ วันนี้มาเช้าก็เลยมาเดินดูรอบๆโรงเรียนหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะ แคมปัสนี้ถือว่าใหญ่ไม่ใหญ่นะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าก็สวย แล้วตึกมันก็จะเป็นแบบในธีมเดียวๆกัน ก็คือดูอารมณ์แบบว่าเป็นเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเงี้ย ก็จะเป็นสีส้มๆ อย่างนี้มี ground ด้วย แล้วก็มีแบบพวกหอพักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ทั้งโรงเรียนเหมือนมีเราอยู่คนเดียว <laughs> แล้วก็ไม่มีใครเลย ผีหลอกมาก เมื่อกี้ขึ้นไปที่ห้องเรียนแล้วก็ <laughs> ไม่กล้านั่งคนเดียว ก็เลยต้องออกมาเดินสำรวจดูว่าโรงเรียนเป็นยังไงนะ แต่ถือว่าโอเคเลยนะ แคมปัสสวย อากาศก็ดี ต้นไม้เยอะมาก เป็น ground เป็นสนามเนาะฟุตบอล สนามกีฬาต่างๆพวกนี้นะก็คิดว่าตอนนี้เหมือนแบบเป็นโควิด ก็เลยเด็กๆก็เลยยังมาไม่ได้กันเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีเด็กที่เรียนอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่อย่างตึกที่เราเรียนอะเราว่าก็มีคลาสเยอะอยู่เหมือนกันนะ มีเด็กหลายชาติมากเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเด็กที่เป็นมาจากเอเชียใต้อะไรเงี้ยค่ะ อินเดีย บังคลาเทศเนปาลแบบนี้นะ แล้วก็กลุ่มพวกสถานทั้งหลายอุซเบกิสถาน อย่างเพื่อนที่เราเรียนด้วยก็เป็นเด็กคีร์กิสถานอะไรเงี้ย ก็แปลกดีเหมือนแบบได้จากเพื่อนที่มาจากแบบวัฒนธรรมอีกแบบนึงเลยอะที่เราแทบจะแบบยากที่จะได้สัมผัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าโอเค ตอนนี้ความจริงอยากไปเดินดูโรงอาหารมากเลยนะ เพื่อจะแบบเวลาหิวได้มาซื้ออะไรกินได้ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าโรงอาหารอยู่ที่ไหนก็น่าจะเป็นหอพัก เมื่อกี้เห็นมีเด็กเดินเข้าไปด้วยนะคะ นอกจากเด็กเอเชียใต้แล้วเนี่ย ก็จะมีแบบพวกเด็กแอฟริกาก็เยอะเหมือนกัน ซูดานอะไรแบบเนี้ยนะ เห็นคุณครูบอกเนาะ ครูสอนภาษาบอกว่ามีพวกเด็กแอฟริกาด้วย ส่วนอันนี้ก็เป็นตึกที่เราเรียนนะคะ แล้วก็อันนั้นก็จะเป็นตึกเหมือนแบบตึกอเมริกาอะไรประมาณเนี้ยนะ เวลาเรามาติดต่ออะไรก็มาติดต่อที่ตึกนี้ คือแต่ละตึกอ่ะเขาก็จะมีแบบปรัชญาอะไรเงี้ยเขียนติดเอาไว้ที่ตึกอย่างที่เราเรียนใช่ไหม ก็จะมีเขียนไว้ว่า Truth and Honor แบบนี้ นะคะ feeling เหมือนแบบ อารมณ์นักเรียนอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> หรือเปล่า แต่ว่าเจ้าของ แบบมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ย ประธานมหาวิทยาลัยอ่ะเป็นคนออสเตรเลีย คือเป็นเกาหลี แต่ว่าสัญชาติออสเตรเลียน นะคะ แล้วก็มาเปิดมหาวิทยาลัยที่นี่
มาพูดถึงลิฟท์ที่เกาหลีกันบ้างนะคะ จะเห็นได้ว่าชั้น 4 เนี่ยเขาจะใช้อักษรตัว F แทน เพราะเขาเชื่อว่า ภาษาเกาหลีอะค่ะ ตัวเลข 4 คือที่นับเป็นเลขจีนอะคือซาใช่ไหมคะ ซึ่งไอซาเนี่ยมันแปลว่าตาย ก็เหมือนกับว่ากลัวว่าจะโชคไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ บางที่เขาก็เลยจะเปลี่ยนเนาะ ไม่ใช้เลข 4 แทน ไม่ใช้เลข 4 ใช้อักษร F หรือว่าใช้อย่างอื่นแทนอะไรเงี้ย หรือบางที่ก็ข้ามไปเลยไม่มีชั้น 4 แบบนี้นะคะ
ตอนนี้ก็มาอยู่ในห้องเรียนแล้วนะคะ ห้องเรียนก็ เล็กๆ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็เป็นโต๊ะครูเนาะ แล้วก็มีจอโปรเจคเตอร์แบบนี้ เป็นโคโรนาใช่ไหมคะ ก็จะ มีเด็กมาเรียนอะไม่ได้เนาะ คิดว่าส่วนหนึ่งอะน่าจะเรียนออนไลน์อยู่นะคะ คนที่แบบว่า อาจจะยังไม่ได้วีซ่ามาอะไรอย่างเงี้ย นะ เนี่ยทางห้องก็เลยมีแค่เรากับ น้องจากประเทศคีร์กิสถานอีกคนหนึ่งนะ เป็นน้องผู้ชาย ก็เหงาบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันไม่ได้คุยกับเพื่อนคนอื่นไง แต่ว่าก็ถือว่าก็แบบค่อนข้างจะ exclusive อะไรเงี้ย ได้เรียนกับครูแค่2คนอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ คลาสเรียนก็สนุกดีนะ ครูก็โอเค
สำหรับหนังสือที่เราใช้เรียนนะคะ ก็จะเป็นของโซแดค่ะ แล้วก็เล่มที่เราเรียนตอนนี้ก็คือเริ่มใหม่ตั้งแต่ 1A เลยนะคะ <laughs> แม้ว่าจะมีพื้นฐานมาบ้างนะคะ แต่ว่าก็คือเริ่มเรียนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ลองสั่งขนมปังอะค่ะ เป็นเซตมาจากปาริบาเกตเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปให้อีโมนิงพรุ่งนี้นะ แพ็กเกจน่ารักมากเลย อย่างนี้ โอ้ มีน้องเพนกวินด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ทาดา อู้หู ว้า มีเยอะ เก๋ 뭐야? ว้า 이거 뭐야? มีอันนี้ What is inside?
참깨빵.
Sesame?
I'm inside, but.
Sesame, right? Sesame bread. 이거 하나 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 อัน แล้วก็มีแบบนี้เป็นโดนัท แบบนี้เป็นปังแบบนี้ ไม่ใช่เบเกิลเนาะ เป็นโดนัทไส้ครีม แล้วก็มีอันนี้เบเกิล ตัวนั้นเบเกิลแล้วก็มีน่าจะเป็นครีมชีสหรือเปล่าอันนี้ นะอู้อีกก็มัสเกตตัง ก็มีอันนี้ 이거는 뭐야? 아, sweet potato. 이거 มันหวาน มีมันหวาน แล้วก็มี อ๋อ 이거 ทาร์ตไข่ด้วยนะคะ มีปังกระเทียม มี โอ้ 이거 โอ้ 이거 น่ากินอ่ะ 이거 뭐야? What is that? ชีสปัง ไม่รู้ ชีสบอลหรือเปล่า ไม่รู้ อันนี้อะไร แล้วก็มีโดนัท ช็อกโกแลตโดนัท แล้วก็มี what is that? 이거는 뭐가 ไม่รู้ 이거 maybe red bean ใช่ไหมอันนี้ แล้วก็มี 뭐가 คัสตาร์ดเค้กใช่ไหม 이거 นั่นแหละ <laughs> เค้กไข่อะประมาณนั้นแหละ ทั้งหมดนี้ประมาณเท่าไหร่ 12,000 วอนใช่ไหม 12,000 วอนใช่ไหม ประมาณ300กว่าบาท 300ประมาณนั้นแหละ โอเค
เรากำลังรอบัสไปโรงเรียนนะคะ ที่นี่ที่ซอกโชคือบัสมาช้ามาก นะแต่ว่าก็ตรงเวลาอยู่นะคะ ตรงตามตารางเป๊ะเลยนะ
อันนี้คือป้ายรถเมล์ก็อยู่ตรงข้ามบ้านเราเลยนะคะ โชคดีหน่อยเดินแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาทีนะ ข้ามถนนมาก็ถึงแล้ว
เรากำลังเดินเข้าโรงเรียนกันนะคะไหม วิวโรงเรียนด้านหลังเห็นเป็นซอรัคซานด้วย วันนี้อากาศดีมากเลย อันนี้จะเป็นแบบ global campus นะคะ ก็จะมีแบบ เด็กส่วนใหญ่เป็นเด็กต่างชาติเนาะ มาจากอินเดีย บังคลาเทศ เนปาล อะไรพวกเนี้ย นะคะ แล้วก็เป็นพวกกลุ่มแบบเอเชียกลาง แบบ อุซเบกิสถาน อะไรเงี้ย คีร์กิสถานนะคะ ส่วนถ้าเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเราก็จะมี เด็กเวียดนามอะไรเงี้ยนะคะ มาเลเซีย อินโดนีเซีย ก็มาเรียนที่นี่กันเยอะเหมือนกัน นะเด็กไทยอ่ะแทบจะไม่มีเลยมั้ง ส่วนใหญ่ไทยก็เรียนที่โซลเนาะ ไม่ก็เรียนแบบเมืองใหญ่ๆแบบปูซานอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ใหม่แล้วกันเนาะ คนไทยคนแรกที่มาเรียนที่นี่ นะคะ ตึกเรียนของเราก็จะเป็นตึกนี้นะ ตึกที่มีป้ายสีน้ำเงินน้ำเงินเขียนนะป้าย เขียนว่าอะไรนะ 귀 입사관 학교 นะคะ